The Ghost คนหลอนคืนสยอง และนั่นก็คือเรื่องราวจากคุณเอกสายที่สี่ของเราในค่ำคืนนี้นะครับแหมแค่ฟังก็ขนลุกซู่ไปทั้งตัวแล้ว ขอบคุณคุณเอกมากครับที่โทรเข้ามาแบ่งปันประสบการณ์สุดหลอนกันในคืนนี้ เสียงทุ้มนุ่มลึกแต่แฝงด้วยความตื่นเต้นของดีเจน หรือนนทวัฒน์ดังก้องออกจากลำโพงวิทยุคลื่น หนึ่งร้อยหกจุดห้า เมกะเฮิรตซ์เขาคือเจ้าของรายการเล่าเรื่องผีอันดับหนึ่งของประเทศ The Ghost Radio ที่ออกอากาศสดทุกคืนวันศุกร์ตั้งแต่เวลาห้าทุ่มจนถึงตีสองด้วยลีลาการเล่าที่น่าติดตามการใช้ sound effect ที่บิวอารมณ์ได้อย่างถูกจังหวะและเสน่ห์เฉพาะตัว ทำให้รายการของเขาขึ้นแท่นเป็นรายการที่มียอดผู้ฟังสูงสุด ในช่วงเวลาเดียวกันมานานหลายปี เบื้องหน้าไมโครโฟนนท์คือชายหนุ่มผู้หลงใหลในเรื่องราวลี้ลับเขาดูอินไปกับทุกเรื่องเล่าที่ผู้ฟังทางบ้านโทรเข้ามาแต่เบื้องหลังในห้องส่งสี่เหลี่ยมที่เย็นเฉียบด้วยเครื่องปรับอากาศนรนันท์เป็นเพียงชายหนุ่มวัย สามสิบสอง ที่มองเรื่องผีสางเป็นแค่คอนเทนต์ชั้นดีสำหรับธุรกิจเขาไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้อย่างจริงจังสำหรับเขามันคือความบันเทิงคือสินค้าที่สร้างรายได้และชื่อเสียงให้เขาอย่างมหาศาล โหพี่บิวซะน่ากลัวเลยนะเรื่องเมื่อกี้พี่ป่านโปรดิวเซอร์สาวรุ่นพี่เอ่ยขึ้นหลังจากที่นนท์กดปิดไมค์เพื่อเปิดเพลงคั่นรายการป่านฟังแล้วยังเสียวสันหลังวาบเลย นิดหน่อยหน้าพี่ป่านเพิ่ม sound หมาหอนเข้าไปหน่อยคนฟังก็อินแล้วนนท์ยักไหล่อย่างไม่ใส่ใจของแบบนี้มันอยู่ที่การปรุงแต่ง พี่ป่านส่ายหัวเบาๆเธอทำงานกับนนท์มานานจนรู้ดีว่า เขาเป็นคนแบบไหนแม้ลึกๆจะไม่เห็นด้วยกับการนำความเชื่อและความกลัวของผู้คนมาทำเป็นเรื่องล้อเล่นแต่เธอก็ปฏิเสธไม่ได้ว่านนท์เก่งกาจในงานของเขาจริงๆคืนนี้ก็เหมือนกับทุกคืนสายแล้วสายเล่าโทรเข้ามาเล่าเรื่องผีที่พวกเขาประสบพบเจอส่วนใหญ่ ก็เป็นเรื่องซ้ำๆซากๆผีในโรงพยาบาลผีข้างทางผีในห้องเช่านนท์รับมือกับมันได้อย่างมืออาชีพปรุงแต่งเรื่องราวให้ดูน่ากลัวเกินจริงสร้างรายได้จากยอด เอส เอ็ม เอส และยอดวิวไลฟ์สดใน YouTube อย่างงดงาม จนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปถึงตีหนึ่งครึ่งสายสุดท้ายของคืนนั้นก็ดังขึ้น สวัสดีครับ The Ghost Radio สายที่ห้าครับไม่ทราบว่าผู้สายอยู่กับใครครับนนท์กล่าวทักทายด้วยน้ำเสียงสดใสตามสคริปต์ แต่เสียงที่ตอบกลับมานั้นต่างออกไปมันไม่ใช่เสียงที่เตรียมมาเพื่อเล่าเรื่องสนุกๆแต่เป็นเสียงสั่นเทาของหญิงสาวที่กำลังตื่นตระหนกสุดขีด ฮัลโหลที่นี่ที่นี่รายการ The Ghost Radio ใช่ไหมคะ ใช่ครับผมไม่ทราบว่า ช่วยด้วยค่ะได้โปรดช่วยด้วยเสียงนั้นแทบจะเป็นเสียงร้องไห้ฉันติดอยู่ที่นี่ ฉันออกจากที่นี่ไม่ได้ นนท์ขมวดคิ้วสัญชาตญาณของนักจัดรายการมืออาชีพบอกเขาว่านี่อาจจะเป็นของจริง หรือไม่ก็เป็นการแสดงที่สมบทบาทมากเขาจึงส่งสัญญาณมือให้พี่ป่านเตรียมบันทึกเสียงและเพิ่ม sound effect เสียงลมหวีดหวิวเบาๆเพื่อสร้างบรรยากาศ ใจเย็นใจเย็นนะครับคุณผู้ฟังเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนครับนนท์ปรับโทนเสียงให้ดูจริงจังและห่วงใย ฉัน ฉันไม่รู้เพื่อนชวนมาลองของที่บ้านร้าง หลังหนึ่งบ้านโบราณริมน้ำที่นครชัยศรีแล้วพวกเขาก็ทิ้งฉันไว้ ฉันหาทางออกไม่เจอประตูมันล็อกจากข้างนอก และ และที่นี่มันไม่ได้มีแค่ฉันคนเดียว หญิงสาวคนนั้นพูดรัวเร็วจนแทบฟังไม่ทัน คุณชื่ออะไรครับ แก้วข้าชื่อแก้วได้โปรดเถอะข้าที่นี่น่ากลัวมาก ฉันได้ยินเสียงเสียงเหมือนคนลากโซ่เดินอยู่ชั้นบนแล้วก็มีเสียง ผู้หญิงร้องไห้ฮือฮือ เมื่อกี้ฉันเห็นฉันเห็นเงาคนเดินผ่านหน้าต่างไป นนท์รู้สึกถึงเม็ดเหงื่อที่ผุดขึ้นบนหน้าผากเสียงของคุณแก้ว มันจริงเกินไปจริงจนน่ากลัวแต่เรตติ้งที่หน้าจอคอมพิวเตอร์กำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนคอมเมนต์ในไลฟ์สดไหลเข้ามาเป็นสายน้ำทุกคนกำลังตื่นเต้นกับสถานการณ์นี้ คุณแก้วครับตั้งสตินะครับลองอธิบายลักษณะของบ้านหลังนั้นให้ผมฟังได้ไหมครับเผื่อจะมีคนฟังทางบ้านรู้จัก และเข้าไปช่วยเหลือได้ นนท์พูดพลางเหลือบมองพี่ป่านที่หน้าซีดเผือด มันเป็นบ้านไม้สักหลังใหญ่มากค่าเก่าทรุดโทรมข้างในมีรูปผู้ชายแก่ๆหน้าตาดุๆแขวนอยู่เขามองฉันสายตาของเขามองตามฉันตลอดเวลาเลย แล้วก็มีเสียงเสียงเพลงเหมือนเสียงจากกล่องดนตรี ทันใดนั้นเองเสียงในสายก็เปลี่ยนไป ใครใช้ให้พวกมึงเข้ามา มันเป็นเสียงทุ้มต่ำและแหบพร่าของผู้ชายแก่ที่เต็มไปด้วยความเกรี้ยวกราดดังแทรกเข้ามาในสายอย่างรุนแรงจนลำโพงในห้องส่งสั่นสะเทือน เฮ้ย นนท์อุทานออกมาอย่างตกใจพี่ป่านสะดุ้งสุดตัว เสียงอะไรนะคุณแก้ว นั่นเสียงใคร ครีดดดดเขามาแล้ว เขาอยู่ตรงนี้ ช่วยด้วย โครมซาฮาราฮารา เสียงสุดท้ายที่ทุกคนได้ยินคือเสียงกรีดร้องสุดเสียงของคุณแก้ว ตามมาด้วยเสียงเหมือนของหนักตกกระแทกพื้น และเสียงสัญญาณที่ขาดหายไปกลายเป็นเพียงเสียงซ่าที่ว่างเปล่า ทั้งห้องส่งตกอยู่ในความเงียบงัน นนท์นั่งตัวแข็งทื่อเหงื่อการไหลท่วมตัวพี่ป่านยกมือขึ้นปิดปาก ด้วยความตกใจนี่ไม่ใช่การแสดงนี่ไม่ใช่เรื่องแต่ง สายนั้นกลายเป็นตำนานในชั่วข้ามคืนคลิปเสียงถูกตัดไปแชร์ต่อกันนับล้านครั้ง The Ghost Radio โด่งดังเป็นพลุแตกแต่สำหรับนนท์เสียงกรีดร้องและเสียงแหบพร่าของผู้ชายแก่คนนั้น มันได้ตามมาหลอกหลอนเขาแม้ในยามที่ไม่ได้อยู่หน้าไมโครโฟนอีกต่อไป หนึ่งสัปดาห์เต็มๆที่นนท์นอนไม่หลับเสียงจากสายสุดท้ายของคืนนั้นยังคงตามหลอกหลอนเขาในทุกห้วงความคิดเขากลายเป็นคนหวาดระแวงหวาดกลัวเสียงโทรศัพท์และที่สำคัญเขาเริ่มเชื่อในสิ่งที่เขาเคยหัวเราะเยาะมาตลอด ในขณะเดียวกันกระแสสังคมก็ถาโถมเข้าใส่เขาและรายการอย่างหนักทุกคนต้องการคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณแก้วมีคนแจ้งความแต่เมื่อตำรวจไปตรวจสอบบ้านร้างที่คาดว่าจะเป็นที่เกิดเหตุหลายแห่งในย่านนครชัยศรีก็ไม่พบร่องรอยของหญิงสาวที่ชื่อแก้วเลยแม้แต่น้อยเรื่องราวของเธอกลายเป็นปริศนาที่ทุกคนอยากรู้คำตอบ ทางสถานีวิทยุและสปอนเซอร์รายใหญ่เห็นโอกาสทองทางการตลาดพวกเขาเสนองานใหญ่ให้นนท์ The Ghost Radio On Location Special Project ที่จะให้ทีมงานเดินทางไปยังสถานที่จริงเพื่อทำรายการสดและพิสูจน์ความจริงเบื้องหลังสายปริศนาสายนั้น ตอนแรกนนท์ปฏิเสธเสียงแข็งเขาไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกแล้วความกลัวมันฝังรากลึกลงไปในใจของเขาแต่ด้วยแรงกดดันจากผู้บริหารคำท้าทายจากสังคมที่หาว่าเขาสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อเรียกเรตติ้งและส่วนลึกในใจของเขาเองที่ต้องการจะค้นหาความจริงและไถ่บาปที่อาจมีส่วนทำให้คุณแก้วต้องหายตัวไปสุดท้ายเขาก็ต้องยอมตกลง ทีมงานที่เดินทางไปกับนนท์มีเพียงพี่ป่านโปรดิวเซอร์คู่ใจที่แม้จะกลัวจนตัวสั่นแต่ก็เป็นห่วงนนท์จนทิ้งไปไม่ได้และโจ sound engineer และช่างเทคนิคหนุ่มผู้ไม่เชื่อเรื่องผีและมองทุกอย่างเป็นคลื่นความถี่และสัญญาณรบกวน พวกเขาใช้เวลาหลายวันในการสืบค้นข้อมูลจนในที่สุดก็พบบ้านบวนเดช บ้านไม้สักโบราณหลังมือหมาที่ถูกทิ้งร้างอยู่ริมแม่น้ำนครชัยศรีมันตรงกับคำบอกเล่าของคุณแก้วทุกอย่างและที่สำคัญ มันมีประวัติศาสตร์ที่ดำมืดยิ่งกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ ในอดีตบ้านหลังนี้เป็นของเจ้าคุณบุญเดชขุนนางเก่าผู้มั่งคั่งในสมัยรัชกาลที่หกว่ากันว่าท่านเป็นคนโหดเหี้ยมปากร้ายใจดำและลุ่มหลงในไสยศาสตร์มนต์ดำเพื่อเสริมสร้างบารมีและความร่ำรวยของตนเอง เจ้าคุณบุญเดชมีลูกสาวคนเดียวที่งดงามราวกับนางฟ้าชื่อคุณเอ๋ยท่านรักและห่วงลูกสาวคนนี้มากจนเกินพอดีถึงขั้นกักขังไม่ให้เธอออกไปพบปะกับโลกภายนอกจนกระทั่งคุณเอ๋ยได้พบรักกับชายหนุ่มสามัญชนคนหนึ่งและวางแผนที่จะหนีไปด้วยกัน แต่เรื่องก็ไปเข้าหูเจ้าคุณบุญเดชเข้าด้วยความโกรธเกรี้ยวราวกับไฟบรรลัยกันท่านสั่งให้คนจับชายหนุ่มคนนั้นมาทุบตีจนตายอย่างทารุณที่ใต้ถุนบ้านส่วนคุณเอ๋ยโทษทัณฑ์ที่เธอได้รับนั้นน่าสยดสยองยิ่งกว่าความตาย เจ้าคุณบุญเดชได้สั่งให้ช่างโบกปูน ฝังทั้งเป็นลูกสาวของตัวเองไว้ในกำแพงห้องนอนของเธอพร้อมกับทำพิธีกรรม พันธนาการวิญญาณเพื่อให้ดวงจิตของคุณเอ๋ยต้องทนทุกข์ทราคนและสิงสถิตอยู่เป็นทาสผู้พิทักษ์สมบัติและบ้านหลังนี้ไปชั่วนิรันดร์ หลังจากนั้นไม่นานเจ้าคุณบุญเดชก็เสียชีวิตลงอย่างปริศนาในบ้านหลังนั้นเอง พระเจ้านี่มันเรื่องบ้าอะไรกันนนท์พึมพำหลังจากที่อ่านข้อมูลจบความกลัวที่เขามีอยู่แล้วทวีความรุนแรงขึ้นเป็นร้อยเท่า เมื่อทีมงานทั้งสามคนเดินทางไปถึงบ้านบุญเดชในช่วงบ่ายแก่ๆบรรยากาศรอบๆตัวบ้าน ก็ทำให้พวกเขาถึงกับพูดไม่ออกตัวบ้านไม้สัก หลังใหญ่ดูทรุดโทรมแต่ยังคงงอความสง่างามในอดีตไว้สวนรอบบ้านรกทึบไปด้วยวัชพืช และเถาวัลย์ที่เลื้อยพันตันว่าบ้านราวกับอสรพิษยักษ์ความเงียบที่นี่มันหนักอึ้งและกดดันจนน่าอึดอัดมีเพียงเสียงลมที่พัดผ่านยอดไม้ดังหวีดหวิวราวกับเสียงกระซิบ โจใช้เครื่องมือตัดกุญแจที่คล้องประตูรั้วที่ขึ้นสนิมเข้าไปพวกเขาก้าวเข้าสู่เขตบ้านอย่างช้าๆประตูบ้านไม่ได้ล็อกเมื่อผลักเข้าไปบานพับก็ส่งเสียงเอียดอาดบาดหู ภายในบ้านมืดและเต็มไปด้วยฝุ่นหนาเติบเฟอร์นิเจอร์โบราณราคาแพงถูกคลุมด้วยผ้าขาวจนดูเหมือนร่างของภูตผีที่นั่งรอคอยการกลับมาของเจ้าของ สิ่งแรกที่พวกเขาเห็นเมื่อเดินเข้ามาในโถงกลางบ้านคือ รูปภาพของเจ้าคุณบุญเดช ขนาดใหญ่ที่แขวนเด่นเป็นสง่าอยู่บนผนังดวงตาในภาพนั้นแข็งกร้าวเย็นชาและมองตรงมาที่พวกเขาไม่ว่าพวกเขาจะเดินไปทางไหนก็รู้สึกเหมือนถูกสายตาคู่นั้นจ้องตามอยู่ตลอดเวลา พวกเขาเดินสำรวจไปทั่วบ้านขึ้นไปบนชั้นสองและได้พบกับห้องนอนที่คาดว่าจะเป็นของคุณเอยมันเป็นห้องที่ดูแตกต่างจากห้องอื่นมีเตียงสี่เสาแบบโบราณโต๊ะเครื่องแป้งที่มีกระจกขึ้นฝ้าและที่มุมห้องมีกล่องดนตรีไม้เล็กๆวางอยู่บนโต๊ะ พี่ป่านที่ดูจะหวาดกลัวที่สุดในกลุ่มเผลอเดินไปชนโต๊ะจนกล่องดนตรีนั้นเปิดออกเองเสียงเพลงใสๆแต่เศร้าสร้อยจับใจก็ดังขึ้นมาท่ามกลางความเงียบ ทันใดนั้นเองประตูห้องที่เปิดอ้าอยู่ก็ปิดกระแทกเข้ามาเองอย่างรุนแรงปัง กรี๊ดพี่ป่านร้องลั่นโจรีบวิ่งไปพยายามเปิดประตูแต่เปิดไม่ออกมันเหมือนถูกล็อกจากข้างนอก นนท์ยืนตัวแข็งทื่อเขารู้สึกได้ถึงไอเย็นที่แผ่ซ่านมาจากกำแพงด้านหนึ่งของห้องกำแพงที่ไม่มีหน้าต่างไม่มีประตูและดูทึบตันผิดปกติเขารู้ได้ในทันทีว่านี่คือกำแพงที่ใช้ฝังร่างของคุณเอ๋ย แล้วพวกเขาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงสะอื้นให้แผ่วเบาดังมาจากในกำแพงนั้น สถานการณ์ในห้องนอนของคุณเอ๋ยทำให้ทีมงานทั้งสามคนขวัญกระเจิงประตูที่ปิดตายเองเสียงร้องไห้จากกำแพงและบรรยากาศที่เย็นยะเยือกลงเรื่อยๆมันคือการต้อนรับที่ชัดเจนที่สุดแต่หลังจากผ่านไปเกือบสิบนาทีประตูก็คลายล็อกออกเองอย่างปริศนาพวกเขารีบวิ่งออกจากห้องนั้นแทบไม่ทัน เรากลับกันเถอะนะนนท์พี่ไม่ไหวแล้วที่นี่มันแรงเกินไปพี่ป่านร้องขอด้วยน้ำเสียงอ้อนวอน กลับไม่ได้หรอกพี่นนท์ตอบเสียงเรียบแต่แววตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น ถ้าเรากลับไปตอนนี้ทุกคนจะหาว่าเรากูเรื่องเราต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ โจพยักหน้าเห็นด้วยผมว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของความดันอากาศหรือไม้ที่มันขยายตัวหดตัวก็ได้นะพี่อย่าเพิ่งคิดมาก นนท์รู้ดีว่ามันไม่ใช่แค่นั้นแต่เขาไม่มีทางเลือกอีกแล้วคืนนี้พวกเขาจะต้องทำรายการสดจากบ้านหลังนี้ พวกเขาเลือกโถงกลางบ้านซึ่งอยู่ใต้รูปภาพของเจ้าคุณบุญเดช เป็นที่ตั้งสถานีชั่วคราวโจเริ่มติดตั้งอุปกรณ์ส่งสัญญาณดาวเทียมไมโครโฟนและกล้องไลฟ์สตรีมมิ่งหลายตัว ส่วนนนท์และพี่ป่านก็พยายามเตรียมสคริปต์และข้อมูลแต่ไม่มีใครมีสมาธิพอจะทำอะไรได้เลยทุกคนรู้สึกเหมือนกำลังถูกจ้องมองจากทุกทิศทุกทาง เมื่อเวลาห้าทุ่มตรงรายการ The Ghost Radio On Location Special ก็ได้เริ่มต้นขึ้น สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านขณะนี้ผมดีเจนและทีมงานกำลังออกอากาศสดจากบ้านบุญเดช สถานที่ที่คาดว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของสายปริศนาของคุณแก้วเมื่อสัปดาห์ก่อนนนท์เริ่มต้นรายการด้วยน้ำเสียงที่พยายามข่มความกลัวเอาไว้ เขาเริ่มเล่าประวัติของบ้านและเรื่องราวของเจ้าคุณบุญเดชกับคุณเอ๋ยตามข้อมูลที่หามาได้กล้องไลฟ์สดแพนไปทั่วบริเวณโถงบ้านที่มืดสลัวบรรยากาศเงียบสงัดจนน่ากลัวแต่แล้ว สิ่งผิดปกติก็เริ่มเกิดขึ้น สายจากผู้ฟังทางบ้านเริ่มโทรเข้ามาพี่นนท์ครับผมได้ยินเสียงคนเดินในไลฟ์ด้วยครับพี่นนท์คะเมื่อกี้เหมือนมีเงาผู้หญิงเดินผ่านหลังพี่ไปไวๆค่ะ นนท์พยายามบอกปัดว่าเป็นแค่เงาของทีมงานแต่แล้ว กล้องตัวที่สองที่ตั้งไว้ตรงทางขึ้นบันไดก็จับภาพได้ประตูห้องนอนของคุณเอ๋ยบนชั้นสองค่อยๆแง้มเปิดออกเองอย่างช้าๆคุณพระพี่ป่านอุทานเบาๆเสียงเพลงจากกล่องดนตรีเพลงเดิมเริ่มดังแว่วลงมาจากชั้นบนมันดังขึ้นเรื่อยๆชัดเจนขึ้นเรื่อยๆจนเหมือนกับมีคนกำลังไขลานมันอยู่ข้างๆหูของพวกเขา นนท์กลืนน้ำลายฝืดๆเขารู้ว่าพวกเขาเริ่มเล่นด้วยแล้วคุณผู้ฟังครับ ตอนนี้เรากำลังได้ยินเสียงเพลงจากกล่องดนตรี ซึ่งเรายืนยันได้ว่าไม่มีทีมงานคนไหนขึ้นไปบนชั้นสองแน่นอนครับ ทันใดนั้นเองไฟทุกดวงที่ทีมงานติดตั้งไว้ก็กระพริบอย่างรุนแรงก่อนจะดับพรึบลงพร้อมกัน เหลือเพียงแสงสว่างจากหน้าจอแล็ปท็อปและไฟฉุกเฉินเล็กๆเท่านั้น เกิดอะไรขึ้นโจนนท์ตะโกนถาม ไม่รู้ครับพี่เหมือนไฟมันทริป แต่ระบบส่งสัญญาณยังทำงานอยู่ ท่ามกลางความมืดและสับสนนั้นเองร่างโปร่งแสงของผู้หญิงในชุดไทยโบราณก็ปรากฏขึ้นที่มุมหนึ่งของห้อง เธอคือคุณเอ๋ยใบหน้างดงามแต่ซีดเซียวและเปรอะเปื้อนไปด้วยคราบน้ำตา เธอยืนร้องไห้สะอึกสะอื้นอย่างน่าเวทนาก่อนจะค่อยๆจางหายไป แต่การปรากฏตัวของคุณเอ๋ยเป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเพราะหลังจากนั้นของจริงก็ได้มาเยือน อุณหภูมิในห้องลดฮวบลงจนทุกคนเห็นลมหายใจของตัวเองอากาศหนักอึ้งจนแทบจะหายใจไม่ออกรูปภาพของเจ้าคุณบุญเดชบนผนังเริ่มสั่นไหวอย่างรุนแรง พวกมึงกล้าดีอย่างไรมาเหยียบย่ำที่ของกู เสียงคำรามที่แหบพร่าและทรงอำนาจดังกึกก้องไปทั่วโถงบ้านมันไม่ใช่เสียงที่ผ่านไมโครโฟนแต่เป็นเสียงที่ดังขึ้นในหัวของทุกคน ข้าวของในห้องเริ่มสั่นสะเทือนและลอยขึ้นกลางอากาศโต๊ะเก้าอี้แจกันโบราณถูกเหวี่ยงไปมาอย่างบ้าคลั่งด้วยแรงที่มองไม่เห็น โจถูกเก้าอี้ตัวหนึ่งฟาดเข้าที่หลังจนล้มลงพี่ป่านกรีดร้องอย่างเสียสตินนท์รีบเข้าไปหลบใต้โต๊ะที่แข็งแรงที่สุด นี่คือความโกรธเกรี้ยวของดวงวิญญาณเจ้าคุณบุญเดช วิญญาณที่ถูกพันธนาการไว้ด้วยความโลภและความโหดเหี้ยมของตัวเอง ท่ามกลางความโกลาหลนั้นนนท์สังเกตเห็นกระเป๋าสะพายของผู้หญิงใบหนึ่งตกอยู่ที่มุมห้อง เป็นกระเป๋าที่คุณแก้วอาจจะทำตกไว้เขารวบรวมความกล้าคลานเข้าไปคว้ากระเป๋าใบนั้นมาได้ ในนั้นมีโทรศัพท์มือถือและสมุดบันทึกเล่มเล็กๆเก่าคร่ำคร่า มันคือสมุดบันทึกของคุณเอ๋ย เขาเปิดอ่านมันอย่างรวดเร็วภายใต้แสงไฟฉุกเฉินเนื้อหาข้างในเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน จากการถูกพ่อกักขังความรักที่มีต่อชายหนุ่มคนรัก และความหวาดกลัวในพิธีกรรมของพ่อตัวเองจนกระทั่งมาถึงหน้าสุดท้าย พ่อเจ้าขาเอ่ยผิดไปแล้วเสียงสวดของพ่อช่างน่ากลัวเหลือเกินเสียงคนงานก่ออิฐใกล้เข้ามาทุกที ในนี้มันมืดเหลือเกินหายใจไม่ออกพ่อเจ้าขาเหตุใดจึงทำกับเอ่ยเช่นนี้ ลายมือในประโยคสุดท้ายสั่นเทาและขาดห่วงราวกับคนใกล้จะหมดลมหายใจ นนท์น้ำตาไหลพรากเขากำสมุดบันทึกไว้แน่นความกลัวของเขาแปรเปลี่ยนเป็นความสงสารและความโกรธเขาตัดสินใจทำในสิ่งที่เสี่ยงที่สุดในชีวิต เขาคลานออกมาจากใต้โต๊ะยืนเผชิญหน้ากับพลังที่มองไม่เห็นซึ่งซึ่งหน้าแล้วยกไมโครโฟนขึ้นมาพูดด้วยเสียงที่ดังที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ คุณผู้ฟังครับ ความจริงทั้งหมดอยู่ในมือของผมแล้วเจ้าคุณบุญเดชไม่ได้เป็นแค่คนโหดร้ายแต่เขาคือฆาตกรที่ฆ่าได้แม้กระทั่งลูกสาวของตัวเอง เขาขังคุณเอ๋ยไว้ในกำแพงเพียงเพราะเธอมีความรัก นี่คือความจริงที่ถูกซ่อนไว้ในบ้านหลังนี้มาตลอดร้อยปี เขาเริ่มอ่านบันทึกหน้าสุดท้ายของคุณเอ๋ยออกอากาศสด ให้คนนับล้านทั่วประเทศได้รับรู้ถึงความโหดร้ายที่เกิดขึ้น มึงหยุดนะอ้ากกกก เสียงคำรามที่เกรี้ยวกราดเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดพลังงานอาฆาตที่มองไม่เห็นดูเหมือนจะอ่อนกำลังลงเมื่อความลับดำมืดของมันถูกเปิดโปง นนท์พูดต่อไปคุณเอ๋ยถ้าคุณได้ยินผมผมขอโทษที่พวกเรามารบกวนคุณแต่ตอนนี้ทุกคนรู้ความจริงแล้วคุณไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอีกต่อไปแล้วไปสู่สุคติเถอะครับ สิ้นเสียงของนนท์พลังงานที่บ้าคลั่งในบ้านก็สงบนิ่งลงทันทีข้าวของที่ลอยอยู่กลางอากาศร่วงหล่นลงสู่พื้นร่างโปร่งแสงของงอคุณเอ๋ยปรากฏขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้เธอยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่เศร้าแต่เปลี่ยนไปด้วยความขอบคุณก่อนที่ร่างของเธอจะค่อยๆสลายกลายเป็นละอองแสงสีทองลอยหายไปพร้อมกับความรู้สึกกดดันและอาฆาตแค้นของเจ้าคุณบุญเดชที่จางหายไปจนหมดสิ้น เมื่อแสงแรกของวันใหม่สาดส่องเข้ามาทีมงานทั้งสามคนก็พากันวิ่งหนีออกจากบ้านหลังนั้นอย่างไม่คิดชีวิตพวกเขารอดมาได้ แต่สภาพจิตใจยับเยินเกินกว่าจะบรรยาย รายการสดในคืนนั้นกลายเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของวงการวิทยุไทยไม่มีใครหาว่านนท์สร้างเรื่องอีกต่อไปแต่สำหรับนนท์เขาไม่สามารถกลับไปเป็นดีเจรายการผีคนเดิมได้อีกแล้ว เขาลาออกจากสถานีเก็บตัวเงียบอยู่พักใหญ่ความร่าเริงและเสน่ห์หน้าใหม่ของเขาได้ตายไปพร้อมกับค่ำคืน อันสยดสยองคืนนั้นเขาได้เรียนรู้ในราคาที่แสนแพงว่าเรื่องผีไม่ใช่แค่คอนเทนต์เพื่อความบันเทิงแต่มันคือเรื่องราวของความทุกข์ความเจ็บปวดและดวงวิญญาณที่มีอยู่จริง หลายเดือนต่อมามีข่าวว่าญาติห่างๆของตระกูลบุญเดช ได้เข้าไปทำบุญใหญ่ ให้กับบ้านหลังนั้นทุบกำแพงห้องนอนของคุณเอ๋ยเพื่อนำโครงกระดูกของเธอออกมาทำพิธีทางศาสนาอย่างถูกต้องบ้านที่เคยถูกปิดตายได้กลับคืนสู่ความสงบอีกครั้งส่วนชะตากรรมของคุณแก้วก็ยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีใครรู้คำตอบ นนท์ไม่เคยกลับไปจัดรายการวิทยุอีกเลยแต่เขาได้เริ่มทำพอดแคสต์เล็กๆของตัวเองขึ้นมาเป็นรายการที่ตามสืบหาความจริงเบื้องหลังโศกนาฏกรรมในอดีตและให้ความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนเมื่อต้องเข้าไปในสถานที่ต่างๆเพื่อเป็นการให้เกียรติและไม่ลบหลู่ดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่เขาใช้ประสบการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตเพื่อสอนและเตือนสติคนอื่น แต่ถึงแม้ทุกอย่างจะดูเหมือนจบลงแล้ว ในบางคืนที่เงียบสงัด ขณะที่นนท์นั่งฟังไฟล์เสียงที่บันทึกไว้จากคืนนั้น เขามักจะได้ยิน คลื่นแทรก ที่เป็นเสียงกระซิบเบาๆปะปนอยู่ในเสียงซ่า เป็นเสียงที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อน เสียงที่ทำให้เขารู้ว่าการเปิดประตูสู่โลกแห่งวิญญาณในคืนนั้น มันอาจจะทิ้งรอยแผลเป็นที่มองไม่เห็นไว้กับเขา และกับคลื่นความถี่ไปตลอดกาล